เนี่ยกัดไม่โดน โอ้ย กัดไม่โดนใหญ่ โอ้โห เนี่ยเช็คหมายนะฟ้าดูดิก็บอกโดนชะโดใหญ่ตรงนี้ครับหลายตัว แต่ไม่ได้ตัวเดี๋ยวลองดู โอ้โดน โอ้โดน โดนเลยโดน โดนเลย หมายนะฟ้า โดแว้นนะดิ โอ้โห ตัวคันนี้เหรอ โดนเลยนะครับ ก็วิธีตีก็ตีขึ้นหญ้านะครับแต่ว่าหญ้าป้องอ้อยแบบเนี้ย ต้องตีระวังระวังนะครับเพราะว่าเวลาตีขึ้นนะครับ อย่าให้กาดมันแตกครับตีซอฟๆนะครับนี่ครับโดนเลย ไหมนะฟ้าครับ กระโดนไซส์ 3-4 โลอะไรเนี่ย 3-4 ขีด <laughs> ก็รู้เรื่องนะครับงานเราๆครับงานช่อนงานชะโดครับนี่ครับทีเล็ก เสียงดังฟังชัดปลากัดง่ายครับ เล้าปลาได้ดีลองดูครับผมใช้แล้วจะติดใจ สุดยอด ไป โอ้โหโดนเลย ตีที่ตรงจุดนะครับเรียบร้อย ไม้เดียวรู้เรื่อง ไม่รู้ผอมหรือเปล่า แต่รู้ว่าเลอะมากเลย ก็เดี๋ยวปล่อยแล้วกันนะครับปลาผอม <laughs> นี่ครับ ตีตรงจุดนะครับไม้เดียวเขารู้เรื่อง ก็นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวในตำนานครับผม หยิบออกมาปลุกไฟครับเรียบร้อยดีครับ action ไม่เสียนะครับใช้งาน สมบุกสมบันมากคนนี้ ลุยแหลกช่อนชะโดดูหน้าเหยื่อครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผม ปลดปล่อยกันนะครับ โอเค ขอคลิป gripper แล้วกันนะครับ อย่าสะบัดนะ มือผมจะแห่ครับผม ถ้า มันดิ้นเดี๋ยวไอ้นั่น เจ็บมือหมดแล้ว มายาลาบ บาดมือนะครับ ติดตัวนี้แข็งด้วย โอ้ โอเคครับผม ปากไม่ฉีก แต่ผอมนะครับนี่ เช็คคุณภาพก่อนอีกทีนึงผอมนะครับ โอเค เดี๋ยวโยนปล่อยเลยนะครับ สภาพหมาย นี่ครับคลองน้ำไม่น้อยครับผม ไปตามกอหญ้าครับไป <laughs> ต้องโยนทำมันไกลๆนะครับเพราะว่ามัน น้ำมันน้อย โหเจ็บมือหมดแล้วครับ มายาลาบแทงมือนี่ครับ ทีเล็กครับผมงานเราเล้างานสายครับ ช่อนก็ใช้ได้ชะโดก็ใช้ดีนะครับ ฝากมีติดกล่องนะครับผมของมันต้องมี <laughs> สุดยอด